สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า สภาไฟเขียว แถลงนโยบาย 2 วัน รวม 30 ชั่วโมง ก้าวไกลยันไม่ใช้เป็นเวทีซักฟอก เมื่อเวลา 11 นาฬิกา วันที่ 7 กันยายน 2566 ที่รัฐสภา มีการประชุมคณะกรรมการประสานงานร่วม 3 ฝ่าย วิป 3 ฝ่าย โดยมีนายวันมูฮัมหมัดนอมทา ประธานสภา และประธานสภาผู้แทนราษฎร เป็นประธานการประชุม มีตัวแทนจากสสและสว และคณะรัฐมนตรี อาทิเช่นนายสมคิดเชื้อคง ตัวแทนจากครม.นายวิสุทธิ์ชัยนรุณ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย นายภราดรปริศนานันทกุล สสอ่างทองพรรคภูมิใจไทย ตัวแทนจากพรรคฝ่ายค้าน มีนายปกรณ์วุฒิ อุดมพิพัฒน์สกุล สสบัญชีรายชื่อ นายวิโรจน์ ลักขณาดิศร สสบัญชีรายชื่อ นายประมวล พงษ์ถาวรราเดช สสประจวบคีรีขันธ์ และประธานสสพรรคประชาธิปัตย์ ตัวแทนสว นายมหันนพ เดชพิทักษ์ สว เป็นต้น เพื่อหารือวางกรอบเวลาการอภิปรายการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อที่ประชุมรัฐสภา และแบ่งสัดส่วนเวลาของแต่ละฝ่าย ซึ่งใช้เวลาประชุม 1 ชั่วโมง 30 นาที จากนั้นนายวันมูฮัมหมัดนอมทาให้สัมภาษณ์ว่าบรรยากาศการประชุมเป็นไปด้วยดี ทุกฝ่ายได้แสดงความคิดเห็น ผ่อนปรนไปมาเพื่อให้การประชุมเรียบร้อย โดยการประชุมเพื่อแถลงนโยบายรัฐต่อรัฐสภานั้นที่จะมีขึ้นในวันที่ 11 ถึง 12 กันยายน รวมทั้งสิ้น 30 ชั่วโมง แบ่งเป็นประธานรัฐสภา 1 ชั่วโมง ฝ่ายครม.แถลงและชี้แจง 5 ชั่วโมง สว 5 ชั่วโมง รัฐบาล 5 ชั่วโมง ฝ่ายค้าน 14 ชั่วโมง ทั้งนี้คิดว่าคงเพียงพอที่ทุกฝ่ายจะปรับเวลาที่ชัดเจนให้เป็นไปตามจำนวนคนคาดว่าคงไม่เกินในเวลาที่กำหนดไว้ อย่างไรก็ตามขอบคุณทุกฝ่ายที่ทำให้การประชุมจบด้วยดี ไม่มีใคร ไม่ยอมแม้ทุกฝ่ายนั้น จะอยากได้เวลา แต่เมื่อทราบข้อจำกัดของเวลาและความสนใจของประชาชนแล้ว จึงตกลงกันเช่นนี้ การประชุมทั้ง2วันคาดว่า ในวันแรกนั้นอาจจะเลิกดึก แต่คงไม่เกินเที่ยงคืน และวันที่2คงไม่เกิน 23 นาฬิกา แม้บางฝ่ายจะบอกว่าไม่อยากให้เกิน 21 นาฬิกา แต่เพื่อให้การอภิปรายในวันถัดมามีคุณภาพมากขึ้น และ ความสนใจของประชาชน รวมถึงครม.แจ้งว่าในวันที่ 13 กันยายนจะประชุมครม.ทุกฝ่าย จึงบอกว่าจะกลับไปเตรียมทั้งตัวบุคคลและเนื้อหาสาระให้ดี เพื่อให้เป็นประโยชน์มากที่สุด นายวันมูฮัมหมัดกล่าว ความคืบหน้า วิปวุฒิสภา วอนอภิปรายอย่าเกิน 3 ทุ่ม คาดแจกเงินดิจิตอลจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ โดนบี้หนัก ที่รัฐสภานายคำนูน สิทธิสมาน สว ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภา กล่าวภายหลังการประชุมวุฒิสภาว่าได้หารือเตรียมการประชุมเพื่อร่วมกันของรัฐสภาใน 11-12 กันยายนนี้ ในการแถลงนโยบายของรัฐบาลเบื้องต้นที่ประชุมให้ยึดถือแนวปฏิบัติ ซึ่งประธานวุฒิสภาได้ตกลงกับประธานรัฐสภาแล้วว่าในวันที่ 11 กันยายน จะไม่มีการประชุมวุฒิสภาเพื่อเปิดทางให้ประชุมรัฐสภา ขณะที่กรอบเวลาอภิปรายของฝ่ายต่างๆ จะหารือในการประชุมวิป3ฝ่าย ในวันที่ 7 กันยายน เวลา 10 นาฬิกา ผลออกมาอย่างไร วุฒิสภารับได้ทั้งสิ้น หากสรุปกรอบเวลาได้แล้ว สว จะมาจัดสรรเวลาอภิปรายเบื้องต้น ได้มอบหมายพลเอกสิงห์ศึก สิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 ดำเนินการโดยแจ้งให้สมาชิกแจ้งความจำนงขออภิปรายเข้ามาได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 8 กันยายน ส่วนจะได้เวลาอภิปรายคนละกี่นาทีขึ้นอยู่กับภาพรวมการจัดสรรเวลาและจำนวนผู้อภิปรายเบื้องต้นอยากได้คนละไม่ต่ำกว่า 10 นาทีขอตั้งข้อสังเกตว่าแน่นอนว่าเป็นการประชุม 2 วันแต่เมื่อเทียบกับการแถลงนโยบายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาปี 2562 ใช้เวลาทั้งสิ้น 2 วัน 30 ชั่วโมง ทำให้การประชุมเลิกถึงตี 2 ตี 3 ผมคาดว่าการใช้เวลาถึงขนาดนั้นมันเกินไป ถ้าเป็นไปได้อยากให้เวลาประชุมแต่ละวันสิ้นสุด 3 ทุ่มบวกลบ แต่ผลจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับการหารือวิป3ฝ่าย นายคำนูนกล่าว ความคืบหน้าประเสริฐยืนยันรัฐบาลไม่หนักใจวันแถลงนโยบายเชื่อพรรคก้าวไกลอภิปรายสร้างสรรค์ เมื่อเวลา 13:40 น.ที่รัฐสภานายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DES ให้สัมภาษณ์ถึงความกังวลต่อการอภิปรายในวันแถลงนโยบายของรัฐบาลว่าทางรัฐบาลไม่ได้หนักใจในเรื่องอะไรหากสมาชิกมีอะไรแนะนำก็สามารถอภิปรายในสภาได้ นายประเสริฐกล่าวต่ออีกว่าซึ่งนโยบายที่รัฐบาลจะแถลงในสภาก็จะเป็นหลักในการบริหารประเทศในอนาคต แต่หากมีอะไรที่สมาชิกที่เห็นว่าจะเพิ่มเติมหรือลดเพื่อนสมาชิกก็สามารถแสดงความคิดเห็นซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์โดยรวมแล้วรัฐบาลยินดีรับฟังความคิดเห็นเมื่อถามว่าประเด็นสำคัญที่ถูกจับตาคือกรอบยุทธศาสตร์ชาติหรือนโยบายของรัฐที่จะเป็นบทกำกับนโยบายของรัฐบาลนายประเสริฐกล่าวว่าขณะนี้รัฐธรรมนูญได้ผนวกเรื่องของงบประมาณก็ดีเรื่องของนโยบายที่จะแถลงต่อรัฐสภาก็ดี ออกไปกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่กฎหมายกำหนดไว้ทั้งนี้ขอให้ดูในรายละเอียดอีกครั้งว่าจะเป็นอย่างไร เมื่อถามว่าจะมีการชี้แจงเรื่องของงบประมาณที่จะนำมาใช้ในแต่ละนโยบายด้วยหรือไม่ นายประเสริฐกล่าวว่าในเบื้องต้นเราต้องดูก่อน เพราะบางเรื่องก็สามารถชี้แจงได้ ในขณะที่บางเรื่องอาจจะไม่ต้องใช้งบประมาณก็ได้ หรืออาจจะไม่ได้ใช้งบประมาณมาก เช่น เรื่องของการเกณฑ์ทหาร ซึ่งเรื่องงบประมาณเป็นเรื่องของร่างพระราชบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณที่ต้องเข้าสภาหลังจากนี้เราสามารถที่จะไปพูดกันได้ในช่วงนั้น เมื่อถามว่าขณะนี้พรรคก้าวไกลจับตาในเรื่องของการแถลงนโยบายเป็นอย่างมาก อยากสื่อสารอะไรไปยังพรรคก้าวไกลหรือไม่ นายประเสริฐกล่าวว่าไม่มีอะไรพรรคก้าวไกลก็เป็นพรรคการเมืองที่เป็นฝ่ายค้าน เชื่อว่าจะอภิปรายในเชิงสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์กับประเทศชาติ ซึ่งรัฐบาลก็พร้อมจะรับฟัง ความคืบหน้าล่าสุด เสรีเตือน รัฐบาลใหม่พึงระวัง อย่าใช้อำนาจเพื่อประโยชน์ตัวเอง ล็อกเป้าถล่มวันแถลงนโยบาย เมื่อเวลา 10:15 น.ที่รัฐสภา นายเสรีสุวรรณภานนท์ สว ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ พัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภากล่าวว่า เมื่อ 4 กันยายนที่ผ่านมาได้มีการประชุมกมธ.โดยมีการหารือถึงการแถลงนโยบายของรัฐบาลที่จะมีขึ้นในวันที่ 11 กันยายนเบื้องต้น กมธ.ได้วางแนวทางให้กับผู้สนใจหรือผู้เชี่ยวชาญในแต่ละเรื่องช่วยกันเสนอแนะทิศทางหรือการทำงานของรัฐบาล ซึ่งจะมีเรื่องสำคัญเกี่ยวกับนโยบายที่หาเสียงไว้ และนโยบายที่จะต้องดำเนินการ ที่เป็นหน้าที่ของรัฐบาลตามรัฐธรรมนูญ รวมถึงด้านของเศรษฐกิจ อย่างนโยบายแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาท ที่จะมีนายสถิต ลิ่มพงษ์พันธ์ สว ซึ่งเป็นอดีตปลัดกระทรวงการคลัง เป็นผู้ดำเนินการ นายเสรีกล่าวต่ออีกว่า ส่วนนโยบายที่เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองจะมีข้อห่วงใยในเรื่องของเสถียรภาพของรัฐบาล เพราะการบริหารรัฐบาลที่มาจากพรรคการเมืองหลายพรรค ในแต่ละพรรคนั้นก็จะมีนโยบายของแต่ตัวเอง ซึ่งจะต้องผสมผสานกันให้สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง ข้อสำคัญแต่ละนโยบายเป็นผลงานของแต่ละพรรค ซึ่งสวคงจะต้องเสนอแนวทางให้สามารถบริหารรัฐบาลไปได้ด้วยความราบรื่น และนายกก็ต้องวางแนวทางในการบริหารประเทศ โดยต้องดูนโยบายรัฐบาลและของรัฐบาลเป็นหลัก ต้องนำความรู้ความสามารถเดิมนั้นที่บริหารภาคเอกชนมาใช้เท่าที่จะทำได้ เมื่อถามว่า ต่างชาติยังเป็นตัวกำกับนโยบายของรัฐบาลหรือไม่ นายเสรีกล่าวว่า คิดว่าต่างชาติคงไม่แสดงออกอะไรมาก คงต้องรอดูต่อไป เพราะเป็นเรื่องของความมั่นคงที่ต้องพึงระมัดระวัง ในยุคปัจจุบันหลายประเทศที่เป็นมหาอำนาจ พยายามก้าวก่ายแทรกแซงประเทศต่างๆ และส่งผ่านมาทางองค์กรภาคเอกชนที่จะสร้างปัญหาได้ เช่น เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ หรือจัดให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่จะเกิดขึ้น ซึ่งผ่านองค์กรภาคเอกชนที่มีเงินทุนอุดหนุน มีงบประมาณสนับสนุน คิดว่ารัฐบาลพึงต้องระมัดระวัง อย่าคล้อยตามเรื่องเหล่านี้